สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรีรัตน์ เสาแก่น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสาม เลขที่ ยี่สิบหก วันนี้จะมานำเสนอผลกระทบของเทคโนโลยีด้านมนุษย์และสังคม ผลกระทบด้านบวก หนึ่ง ประชาชนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาการให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วม เน้นความร่วมมือ สอง เกิดองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก และองค์กรเครือข่ายต่างๆ สาม เกิดกระแสการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างกว้างขวาง สี่ มีการใช้เทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสารระหว่างกันมากขึ้น ผลกระทบด้านลบ หนึ่ง ผลกระทบด้านแรงงานข้ามชาติ ปัญหายาเสพติด อาชญากรรม และการแพร่กระจายของโรคระบาด สอง การใช้แรงงานเด็กที่อาจเพิ่มขึ้นตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และแข่งขันทางการค้าที่สูงขึ้น สาม เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ของเสีย และมลพิษจากการขยายตัวของโรงงานอุตสาหกรรม สี่ การพัฒนาเป็นสังคมเมือง ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกแบ่งแยก ขาดความไว้เนื้อเชื่อใจ และความเอื้ออาทรต่อกัน ห้า เกิดชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และมีความแตกต่างทางวัฒนธรรม ศาสนา และเชื้อชาติ เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาอัตลักษณ์ร่วมกันของอาเซียน วันนี้ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ